สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะจากโรงเรียนขนมนานาชาตินะคะวันนี้เราก็มี เค้กอร่อยๆมาให้คุณผู้ชมได้ทำกันนะคะเป็นเค้กที่ขอมาเหมือนกันนะคะวันนี้เอาละค่ะโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่เลขที่ 920 ถึง 922 ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบกนะคะอยู่ตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะมาง่ายนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเรียนพื้นฐานการทำขนมหรือว่าอยากจะเรียนแบบไปเปิดร้านเลยเรามีเปิดหลักสูตรเบเกอรี่เปิดร้านสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะภายในหลักสูตรจะมีขนมครบถ้วนแล้วแต่ใครจะเลือกเรียนนะคะมีทั้งระยะสั้นและระยะยาวถ้าเรียนระยะยาวก็จะได้ใบประกาศรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการค่ะวันนี้เราก็จะมีหลักสูตรขนมง่ายๆเค้กนะคะเค้กนมสดมะพร้าวอ่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีการใช้แป้งเค้กตาริบบิ้นนะคะในการทำเค้กเพราะจะมีโปรตีนต่ำแล้วก็ทำให้เค้กออกมานุ่มดีนะคะขั้นตอนการทำก็คือร่อนแป้งผงฟูเบเกอร์ช้อยนะคะ น้ำตาลทรายป่นนะคะทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยนะคะเทไข่ไก่นมข้นจืดเทส่วนผสมของแป้งที่เราร่อนแล้วกับน้ำตาลผงฟูลงไปเลยค่ะแล้วก็เข้าเครื่องตีด้วยความเร็วต่ำ1นาทีความเร็วสูง5นาทีนะคะจากนั้นเราก็มาหยอดใส่พิมพ์ค่ะคุณจะใส่พิมพ์2ปอนด์ อันใหญ่ๆหรือว่าจะใส่พิมพ์เล็กๆก็แล้วแต่ชอบนะคะนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิประมาณ175องศาเซลเซียสนะคะใช้เวลาประมาณสัก 10-15 นาทีก็สุกค่ะแค่นี้ คุณผู้ชมคะขนมเค้กมะพร้าวอ่อนนมสดของเราก็น่ารับประทานมากทำเสร็จแล้วง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ไม่เลี่ยนไม่มีครีมไม่มีอะไรค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่ยังสนใจอยากจะเรียนนะคะช่วงนี้รีบโทรเข้ามาเลยทางเรียนของเราก็จัดรายการคอร์สพิเศษให้นะคะจะเรียนอย่างเดียว2อย่างหรือเรียนวันเดียว2วัน3วันได้หมดเลยเราจัดให้เป็นเดี่ยวๆไปเลยนะคะไม่ได้ปนกันนะคะเอาละค่ะมีทั้งหลักสูตรเบเกอรี่เปิดร้านหลักสูตรขนมปังเค้กพายขนมเปี๊ยะอาหารไทย จีนฝรั่งหรือว่าของทอดของนึ่งซาลาเปาขนมจีบมีทุกอย่างให้เลือกนะคะทั้งอุปกรณ์ น้อยอุปกรณ์มากเรียนได้หมดค่ะท่านใครที่สนใจก็โทรมาปรึกษาที่โรงเรียนขนมนานาชาติได้ถ้าเรียนหลักสูตรระยะยาวก็มีใบประกาศรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการนำไปใช้ได้ทั่วโลกนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาของโรงเรียนขนมก็หมดลงแล้วนะคะโทรเข้ามาจองได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0952694565 นะคะหรือ 0819263521 ค่ะหรือดูในเว็บไซต์รายละเอียดต่างๆนะคะที่โทรถึงอาจารย์ปรึกษาได้เลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ